สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ <coughs> และก็วันนี้นะเป็นวันที่ฝนยังตกมาตั้งแต่ เมื่อวันวานและนะสองวันสองคืนแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ยังคงตกปรอยๆอยู่นะฮะ จังหวัดลำปางก็อากาศก็เลยชุ่มฉ่ำร่มเย็นนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมไปทำงานมานะไปทำงานที่สำนักงานเสร็จแล้วกลับมานะครับก็มาออกอากาศที่บ้าน อันเนื่องมาจากว่า เรา มีการประชุมกันที่สำนักงานก็ไม่สามารถที่จะออกอากาศได้ ดังนั้นก็เลยมาออกอากาศที่ที่บ้านนะ สำหรับการประชุมของเรานั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของการ วางแผนในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน และก็คนชาติพันธุ์นั่นเองนะครับ ทีนี้วันนี้ผมมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบ ในประเทศเมียนมานะครับ มา นำเสนอนะครับ เนื่องจากว่าการปะทะในเมืองลาเซียวยังเดือด กองกำลังโกก้างนะฮะตอบ ตอบโต้ตัดมาดอ นะฮะทหารพม่าแล้วก็จับชาวพม่ากว่าห้าร้อยคนในเมืองเล่ากาย และ เปิดนะเรือนจำปล่อยนักโทษนะครับจำนวนไม่น้อย ส่วนในลาเซียว ก็ยังมีการสู้รบกันอย่างหนักเช่นเดียวกัน ส่วนทางรัฐกะเหรี่ยงนะ ก็มีการเปิดเชิงรุกนะเงียบๆ แต่ก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะเรื่องนี้เรามาติดตามดูกันครับ โดยมีรายงานข่าวจากทีมงาน นะฮะในพื้นที่ได้แจ้งว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สำนักข่าว อีเลฟเว่น Media Group รายงานว่า คงมีเสียงปืนและ เกิดเหตุปะทะกันอย่างรุนแรง ในตัวเมืองลาเซียวทางเหนือของรัฐฉาน โดยมีการปะทะกันอย่างรุนแรงใกล้กับ กองบัญชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อเช้านี้ นอกจากนี้ชาวบ้านรับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ยิงบริเวณใกล้กับกรมทหารราบเบาที่ หกสิบแปด และใกล้กับเรือนจำลาเซียวเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นอกจากนี้โรงเรียนมัธยม นะ การ ตั้งอยู่ใกล้ถนนไปสนามบินลาเซียวถูกโจมตีด้วยอาวุธหนัก ส่งผลให้มีเด็ก และก็หญิงมีครรภ์ และประชาชนที่หลบภัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวได้รับบาดเจ็บหลายคน นะครับ ต่อมามีรายงานข่าวว่ากองทัพ ของโกกั้งนะ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ได้ยึดฐานทัพพม่า กรมทหารราบเบาที่หกสิบแปดและคาดว่า กองกำลังรักษา ความ ปลอดภัยนะฮะ หน่วยทหาร ราบเบาที่หกสิบ ของกองทัพพม่าอาจเข้าร่วมกับกองกำลังโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ นอกจากนี้เรือนจำลาเซียวซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับ หน่วยทหารราบที่หกสิบแปดก็ถูกโจมตีด้วยจรวดที่ทำขึ้นเองเช่นเดียวกัน ต่อมาสื่อพม่านะบางสำนักรายงานว่ามีการเปิด ประตูเรือนจำลาเซียวและปล่อยตัวนักโทษ รวมถึงนักโทษการเมืองด้วยแต่ยังไม่มีการยืนยันเป็นที่ชัดเจนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ และปล่อยเมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับ ผู้ที่ติดตามสถานการณ์สู้รบในเมืองลาเซียวนะเผยว่า ยังคงได้ยินเสียงปะทะกันอย่างรุนแรงใกล้สนามบินลาเซียวและบริเวณเรือนจำเมืองลาเซียว มีหน่วยงานที่จัดพิธีศพ ได้เดินทางออกจากเมืองลาเซียวไปแล้ว ทำให้การขนส่งศพไปยังสุสานเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ แม้จะมีการอนุญาตให้ประชาชนเดินทางออก จากเมืองลาเซียวได้แต่ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามายังเมือง ทำให้มีรถบางส่วนติดอยู่ทางประตูเข้าเมืองมากกว่า หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ คือไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เลย นะจึงเป็นที่วิตกกังวลเป็นอย่างมากของพี่น้อง อประชาชนนะครับ ในเมืองลาเซียว ทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์ ในเมืองลาเซียว ทำให้การติดต่อสื่อสารและการอพยพการติดตาม การเผยแพร่ข่าวสารหรือยืนยัน สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองลาเซียวเป็นไปอย่างยากลำบาก ในขณะที่กองทัพกำลังโกกั้ง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ตอบโต้การทิ้งระเบิดของกองทัพพม่าในเมืองเล่ากาย ด้วยการจับกุมชาวพม่าที่อาศัยอยู่และทำงานอยู่ในเมืองเล่ากายจำนวนห้าร้อยคน ก่อนหน้านี้ชาวพม่า ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล่ากายได้รับอนุญาตให้อยู่ในพื้นที่ได้แต่ขณะนี้ถูกจับกุมและยังไม่ทราบว่าจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งมีรายงานข่าวว่า แม้จะได้รับการ รับรองจากนายจ้างในพื้นที่คนพม่าในพื้นที่ก็ถูกจับโดยไม่ได้รับการละเว้นแต่ประการใด ส่วนอีกด้านหนึ่งนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานกองทัพรัฐฉาน ใต้นะ อาร์ ซี เอส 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 เอ ได้ออกแถลงการหลังจากกลุ่มได้จัดประชุมในรอบ หก เดือน โดยมีใจความว่าสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานกองทัพรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส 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 เอ เอ นะ รู้สึกไม่ดีต่อสถานการณ์ของประชาชนในรัฐฉานเหนือที่ต้องมีการเผชิญกับสงครามจนทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สิน และต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยนอกจากนี้ ทางกลุ่มยังกล่าว โจมตีการยึดอำนาจของกองทัพพม่าทำให้การสงครามแผ่ขยาย และทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ อีกทั้งทำให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น โดยสภาเพื่อกอบกู้รัฐฉาน กองทัพรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส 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 เอ เอส ระบุ จะร่วมทำงานกับประชาชนเพื่อปกป้องชีวิตทรัพย์สินและความสุข ให้กับประชาชนในภาคใต้ของรัฐฉาน และทางกลุ่มเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหาทางออกให้กับประเทศด้วยการเจรจาสันติภาพบนโต๊ะเพื่อสร้างประเทศในระบอบสหพันธรัฐประชาธิปไตยต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าวิตกกังวลนะฮะอันเนื่องมาจากว่า ทางกองทัพ โกกั้งนะ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ กองทัพอารักันนะฮะ แล้วก็กองทัพปะหล่องนะ ที เอ็น แอล เอ และ เอ เอ ก็ได้มีการรุกหนักในขณะที่ทางกองทัพว้าก็เข้ายึดเมืองได้ไปแล้วหลายเมืองนะครับ ดังนั้นภาพต่อไปก็คือการอพยพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ต้องหลบหลีหนีภัยสงคราม และคาดว่า ทางกองทัพของโกกั้ง และกองทัพว้าอาจจะขยายพื้นที่ บุกไปยังเมืองตองจีนะ เมืองใหญ่ของฉานเหนือถ้าตกลงกันไม่ได้ แต่ถ้าตกลงกับ เอ เอส พี พี ได้นะโดยเจ้าป่างฟ้า ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็คาดว่าน่าจะมีการยึดครอง และจุดมุ่งหมายก็อาจจะถึงเมืองตองเชียงตุงนะและก็ท่าขี้เหล็ก ที่ติดกับอำเภอแม่สายประเทศไทยของเราในขณะนี้นะครับ นี่คือการสู้รบของ พม่าในเขตเหนือ ส่วนทางด้าน เค เอ็น ยู หรือว่ากองกำลังกะเหรี่ยงกู้ชาติ นะหรือกองกำลังของกองทัพกะเหรี่ยง ก็มีการรบนิ่งๆนะฮะมีการรุก คืบหน้า แล้วก็กำลังกวาดล้าง กองกำลังพม่าที่อยู่ในเขตพื้นที่ นะครับหลายเมือง ไม่ว่าจะเป็น ในเมียวดีในผาอัน นะตองอูนะย่างกุ้งแล้วก็อีกหลายๆเมืองนะครับ ซึ่งก็คาดว่า น่าจะมีการกวาดล้างได้ไม่น้อยแล้ว อันเนื่องมาจากว่ากองกำลังพม่าที่ส่งเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนรุ่นใหม่ที่ได้รับการฝึก ดังนั้นเมื่อมาถึงพื้นที่รบก็จะมีการหลบหนีนะครับ หรือไม่ก็แปรพักหันกลับไปสู้กับพม่าเพราะเขาเองมาด้วยความไม่เต็มใจ นะครับมาด้วยการถูกบังคับถูกเกณฑ์มานะครับเพราะฉะนั้นการสู้รบ ของพม่าก็ยังคงดำเนินการต่อไปแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะ สรุปได้อย่างแน่นอน เหตุการณ์สู้รบครั้งใหญ่ในครั้งนี้เนี่ย อันเนื่องมาจาก เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมา พม่าไม่เคยมีความจริงใจกับกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเกี่ยวเรื่องของการประชุมสัญญาปางหลงอันเดิมนะครับแล้วก็สัญญาสัญญาปางหลงใหม่ๆที่มีการประชุมกันเรื่อยมา และข้อตกลงที่จะมีการปกครองกันแบบสหพันธรัฐ นะหลายคนพยายามที่จะลงสัญญา เอ็น ซี เอ คือการหยุดยิงแต่ก็ปรากฏว่าพม่าก็จะลอบโจมตีอย่างนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นณเวลานี้ เมื่อทางกลุ่มชาติพันธุ์เขาแข็งแกร่งเขาก็คงไม่หยุดง่ายๆจนกว่ากองทัพพม่าเองจะล่มสลาย และก็เชื่อว่าในอีกไม่นานนี้จะเป็นวันนั้นที่มาถึงกับพม่า เราในนามของ เต่านินจาในนามของ SSK ในนามของทีมงานสื่อแห่งประเทศไทยคนหนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยความห่วงใยพี่น้องชาวไทยใหญ่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงพี่น้องชาวมอญพี่น้อง ปะหล่องว้าอาคา และก็พี่น้องทุกชาติพันธุ์นะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในครั้งนี้ มีอะไรที่ทางเราจะสามารถช่วยได้เราก็พร้อมและยินดีนะครับที่จะให้การช่วยเหลือนะครับ และจากการสู้รบของพม่าเราหันกลับมาดูประเทศไทย นะปัญหาที่ล่อแหลมนะ ต่อเรื่องราว และผลกระทบนั้นนะยังมีอยู่ไม่น้อยเลย อันเนื่องมาจากว่ารัฐบาลของไทยเองนั้นเนี่ย ไม่มีการเตรียมพร้อมไม่มีการระมัดระวังไม่มีการดำเนินการ นะที่จะเข้าไปดูแลตรวจสอบ แยกคนเก่าคนใหม่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในแต่ละวันมีแต่เรื่องของรัฐบาล เรื่องของการแข่งแย่งอำนาจเรื่องของการดูแลนักโทษหนีคดี นะครับจนวันนี้เรื่องชักจะไปกันใหญ่ อันเนื่องมาจากว่า อดีตนายกนะฮะ พยายามที่จะขอเดินทางไปยังดูไบปรากฏว่าศาลไม่อนุญาต นี่คือสิ่งที่น่าห่วงนะฮะ และที่ผ่านมานะฮะ มีขบวนการทำลายชาติด้วยการเอาปลาหมอคางดำเข้ามาแล้วก็แอบปล่อยลงแม่น้ำนะแหล่งน้ำสาธารณะจนเกิดการระบาด นะทำลายระบบนิเวศของประเทศไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็เป็นการรู้เห็นเป็นใจระหว่าง นักธุรกิจนายทุนกับข้าราชการ นะครับ เพื่อที่จะให้คนไทยนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงสัตว์น้ำ และแหล่งน้ำธรรมชาติก็จะมีปัญหา นะในที่สุดก็ต้องหันมาซื้อ อ ปลา นะซื้อ สัตว์น้ำจากบริษัทนี้ นะครับนี่คือแผนการทำลายชาติ และนี่คือสิ่งที่เรา <coughs> ปล่อยปละละเว้นปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับอย่างในตอนนี้เนี่ยก็ไปหลงคารมในการลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ต หารู้ไหมว่านี่คือการทำลายชาติและเงินที่หวังว่าจะได้ไม่ใช่เงินนะฮะแต่เป็นเหรียญดิจิตอล นะครับและก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อและจับจ่ายใช้สอยได้ ตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนเรื่องของกรณีที่อดีตนายกนะฮะ กำลังคางเหลืองนะจากคางดำมาคางเหลือง ก็เนื่องจากว่ามีสารพัดเรื่องที่รุมเร้า งานนี้เขาเรียกว่ากรรมตามสนองหรือเปล่า ก็ไม่ทราบนะ แต่เรื่องที่น่า ประหลาดใจก็คือพยายามที่จะขอ อนุมัติจากศาลเพื่อที่จะเดินทางไปดูไบบอกว่าไปรักษา แต่การรักษาที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ก็เห็นเดินไปเดินมามีการเต้นการร้องเพลงการไปตีกอล์ฟ แต่พอใกล้คดีจะสรุปเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าป่วยหลายโรคเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับ แต่เรื่องที่จับตาที่น่าจับตามองนะเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องที่หลายคนเริ่มวิตกแล้วก็หวั่นไหว นะเพราะมีกระแสข่าวว่า ก่อนวันที่ สิบสี่ เนี่ย นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน นะครับจะยอมตายเดี่ยวหรือเปล่า ถ้ากรณีศาลชี้ว่ามีความผิด นะแต่ถ้าท่านไม่ยอมตายเดี่ยวท่านจะชิงยุบสภาก่อนวันที่ สิบสี่ ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองต่างก็ร้อนๆหนาวๆถ้ามีการยุบสภา ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ นะฮะและผลที่จะได้เข้ามาไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นพรรคผู้นำ นะต่างก็บอกว่าอาจจะเป็นก้าวไกลอาจจะแต่เพื่อไทยนี่เลิกคุยได้ละนะครับ รับรองว่าสมัยหน้า นะฮะ จะเป็นพรรคที่อ่อนแอที่สุดและจะได้สสน้อยที่สุดเพราะผลงานที่ผ่านมาไม่เข้าตากรรมการเลยแม้แต่เรื่องเดียว ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยนะฮะจึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ว่าการเมืองในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร ทีนี้ถ้าอยู่ในระหว่างช่วงของสุญญากาศตรงนี้ สิ่งที่น่าห่วงก็คือปัญหาการอพยพทะลักทลายของพี่น้องชาติพันธุ์ที่หนีภัยสงครามจากพม่า ที่กำลังระเบิดศึกลุกลามใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับ ก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าทาง ส่วนราชการเองอะไรอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีการเตรียมพร้อมเท่าไหร่ณเวลานี้สงสารก็เพียงทหารนะที่พยายามทำหน้าที่ในหลายๆด้าน แม้แต่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเรื่องของดูแลความมั่นคงเรื่องของดูแลเกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพ นะส่วนหน่วยงานที่นั่งตีขิมเลยก็คือมหาดไทยถ้ามหาดไทยจะออกมาช่วยก็ต้องเร่งดำเนินการในการตรวจสอบแยกคนเก่าคนใหม่มิเช่นนั้นประเทศไทยอันตรายอย่างแน่นอนครับ